ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับพิธีเปิดงานราชบุรีไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบสอง ณ ริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนา อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญรับชมได้ครับ
โอ้
ทางเศรษฐกิจเนี่ยตรงเนี้ยวิวสวยมากแต่ถ้าเป็นเรื่องของโหงวเฮ้ง
ครับ อาหมวยเทศบาลเมืองราชบุรีครับ สวยงามมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับ
นะครับก็จะเป็นทำเลของเขา ในโอกาสนี้จะได้ดำเนินการ
วันนี้ค่ะเป็นพิธีเปิดศาลเจ้าจำลองในงานราชบุรีไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ได้อัญเชิญสู่ศาลเจ้าจำลอง เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชา เป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลตรุษจีน ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ
ราชบุรีท่านนายกศักดิ์ชัยพิสารผลขึ้นบนเวทีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารซึ่งขออนุญาตเรียนเชิญท่านสสกุลวรีนพมรบดีท่านอดีตนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีท่านพิชัยนันทชัยพรท่านเลขานุการนายกเทศมนตรีท่านที่ปรึกษาขึ้นบนเวทีไปพร้อมกันครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านศักดิ์ชัยศรีศรีปลัดเทศบาลเมืองราชบุรี ในนามคณะทำงานโครงการ ราชบุรีไชน่าทาวน์ ต้องขอขอบคุณ ท่านศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดศาลเจ้าจำลอง ราชบุรีไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบ ในวันนี้ ด้วยจังหวัดราชบุรีได้รับการขนานนามว่า เป็นแหล่งรวม วัฒนธรรมของชนชาติต่างๆที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นชาวขอมชาวมอญชาวลาวชาวกะเหรี่ยง ชาวจีน ซึ่งกระจายกระจายอยู่ ในเขตอำเภอต่างๆในจังหวัดราชบุรี เป็นกลุ่มที่มีบทบาททางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของจังหวัด แสดงให้เห็นถึงความเป็นอัตลักษณ์อันทรงคุณค่าแก่จังหวัดราชบุรีเป็นอย่างยิ่ง ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้โดยเฉพาะประเพณีวัฒนธรรม ของชนไทย ชนชาวไทยเชื้อสายจีน คือวันตรุษจีน ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลเมืองราชบุรีจึงได้จัดทำโครงการจัดงานราชบุรีไชน่าทาวน์ หรือราชบุรีไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสอง ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาเทศบาลเมืองราชบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดแพร่ระบาดของเชื้อกราบไหว้บรรพบุรุษเพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในเทศกาล ซึ่งในการดำเนินงานครั้งนี้มีการจัดกิจกรรมในงานประกอบไปด้วย หนึ่ง ประดับไฟตกแต่งเมือง เพื่อรองรับนักขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลตรุษจีน โดยมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับผู้
นะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตหนึ่งนะครับ ท่านพิชัยนันทชัยพรนะครับ อดีตนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ท่านคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ท่านปลัดสนิทศรีอุ่นศรีนะครับ ปลัดเทศบาลเมืองราชบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลเมืองราชบุรีทุกท่าน พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมศักดิ์ชัยพิสารผลนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ วันนี้ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานเปิดศาลเจ้าจำลอง งานราชบุรีไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ จากคำกล่าวรายงานนะครับ ของท่านปลัดเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ก็ทำให้รู้ถึงที่มา ของวันตรุษจีนนะครับ มีความสำคัญอย่างไร โดยเฉพาะวันตรุษจีนปีนี้นะครับ เทศบาลเมืองราชบุรีได้จัดทำโครงการราชบุรีไชน่าทาวน์งานไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่ระดับประเทศนะครับ ซึ่งทางเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับ ร่วมกับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไทยนะครับ ได้จัดงานตรุษจีนเพียงที่เดียวในอยากจะ ผลักดันงานตรุษจีนของเทศบาลเมืองราชบุรีให้อยู่ในปฏิทินของการท่องเที่ยวนะครับ ทางนี้ทั้งนั้นนะครับ งานไชน่าทาวน์นะครับ ก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยท่านนายกพิชัยนันทชัยพรนะครับ นะครับถือว่าเป็น งานนะครับที่สร้าง การท่องเที่ยวนะครับ สร้างเศรษฐกิจให้กับพี่น้อง ในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ทั้งตัวทั้งจังหวัดนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ นะครับ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณริมเขื่อนรัชชาพัฒนานะครับ มีการตกแต่งเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยว และมีการจัดตั้งศาลเจ้าจำลองนะครับ เพื่อให้ประชาชนได้มากราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับ การตั้งศาลเจ้าจำลองนะครับ ตรงนี้นะครับก็ มีการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ในตัวจังหวัดราชบุรีของเรานะครับถึงเก้าองค์นะครับมาประดิษฐานนะครับเพื่อให้พวกเรานะครับเข้ามาสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยทางเทศบาลเมืองราชบุรีคณะผู้บริหารนะครับก็มีความตั้งใจนะครับที่ในช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับพวกเราก็ จะอำนวยความสะดวกในการที่มีสถานที่ศาลเจ้าจำลองนะครับเราก็มีหน่วยงานกองสาธารณสุขของเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับมาดูแลเรื่องผิวสัมผัสต่างๆนะครับในการฉีดพ่นแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับเพื่อให้ทุกท่านนะครับพี่น้องประชาชนนะครับชาวจังหวัดราชบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงที่เข้ามาท่องเที่ยวในตัวเทศบาลเรานะครับมีความปลอดภัย นะครับ ผมขอชื่นชม บริการประชาชนในช่วงเทศกาลตรุษจีนได้อย่างดีเยี่ยมนะครับต้องขอขอบคุณมูลนิธิประชานุกูลนะครับโดยท่านชัยยงนันทชัยพรนะครับท่านได้เป็นท่านเป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับท่านก็มีหน้าหน้าที่หลักในงานนะครับในในงานนี้นะครับพร้อมคณะกรรมการทุกท่านที่ได้ร่วมกันจัดทำศาลเจ้าจำลองอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มารวมไว้ณที่นี้นะครับให้ประชาชนได้มากราบไหว้บูชา และต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับททท ที่ให้การสนับสนุนการแสดงสิงโต และร่วมกันจัดงานครั้งนี้เป็นอย่างดีทำให้จังหวัดราชบุรีของเรานะครับเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนะครับ ในการจัดงานในช่วงของการระบาดของนะครับวันนี้พวกเรานะครับมาจัดงาน ต่างๆนะครับตั้งแต่งานช่วง ปลายเดือนธันวานะครับช่วงขึ้นปีใหม่รวมถึงงานตรุษจีนนะครับในปลายเดือนมกรานะครับรวมถึงตัวผมก็กำลังผลักดันนะครับให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับมาจัดงานสงกรานต์ในช่วงกลางปีนะครับในเบื้องต้นนะครับผมก็มีการคุยกับทางผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านนรินทร์ศรีสันทานะครับแล้วก็ทาง รองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับท่านท่านวิชัยนะครับอยากให้ท่านมองดูจังหวัดราชบุรีของเรานะครับว่าเป็นจังหวัดที่น่าจะส่งเสริมและผลักดันนะครับเกี่ยวกับการท่องที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีของเรานะครับหลวงตาหลักเมืองหลวงพ่อกันจันทร์พระพุทธนิรโลคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศนะครับจงดลบันดาลนะครับประทานพรอวยพรให้ทุกท่านณที่นี้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากภัยอันตรายทั้งปวงและสิ่งที่สำคัญตรุษจีนนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ ผมขออนุญาตนะครับใช้คำพูดของอาจารย์คทานะครับ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงโชคดีโชคดีโชคดีนะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดศาลเจ้าจำลองราชบุรีไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบสอง ของเทศบาลเมืองราชบุรีณบัดนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงตบมือดังๆให้ท่านนายกครับ
ยิ่งใหญ่ตระการตานะครับ ราชบุรีไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบสอง โดยเทศบาลเมืองราชบุรีนำโดยนายศักดิ์ชัยวิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ สำหรับพิธีเปิดงานราชบุรีไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบสอง ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ทำเพลง เด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม